นะครับทนายตั้มโดนแจ้งความไปทั้งหมดนะก็คือมีข้อหาอะไรฉ้อโกง นะครับแล้วก็ฟอกเงิน สรุปสั้นๆ นะครับก็มี2ข้อหาคือฉ้อโกงกับฟอกเงินแต่คราวนี้ฟอกเงินเนี่ยมันจะมีทั้ง ฟอกเงินด้วยตัวเองร่วมกับเมียฟอกเงิน สมคบฟอกเงินมันก็เลยเยอะแยะไปหน่อยแต่จริงๆแล้วก็คือฟอกเงิน อันนี้อธิบายภาษากฎหมายง่ายๆแบบชาวบ้านได้ฟังเพราะว่าใครติดตามพี่เดจะได้ความรู้ว่าวันหนึ่งเผื่อจะไปฟอกเงินบ้างจะได้รู้ว่า วิธีการฟอกอย่างไรฟอกแล้วสุดท้ายต้องติดคุกติดตารางอะไรถูกแจ้งอะไรจะได้รู้ นะฟังอยู่ในใครฟอกเงินบ้างครับ นะครับนะครับนี่เรื่องฟอกเงินนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นโดน2ข้อหาหลักๆนะครับฉ้อโกงเนี่ย นะครับโดนถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงทั้งหมด3ครั้ง3กรรม นะครับนะได้คุยกับทนายความของทนายตั้มแล้ว3ครั้ง3กรรมกรรมแรกถูกกล่าวหาว่า หลอกลวงเงินของพี่อ้อยจำนวน71ล้านบาท โดยหลอกลวงว่าจะเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง ลอตเตอรี่ออนไลน์ แล้วไม่ได้เอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปซื้อบ้าน นะครับจำนวน71ล้านบาทอันนี้คือ กรรมแรกการกระทำครั้งที่1กระทงแรกนะครับ เข้าใจนะฟังกันชัดๆพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่า ทนายตั้มโดนกี่ข้อหา อันนี้จากปากทนายความของผู้ต้องหาเลยนะครับซึ่งเล่าให้พี่เดย์อย่างละเอียดยิบ กรรมที่2ทนายตั้มถูกกล่าวหาว่า นะครับฉ้อโกง พี่อ้อย เกี่ยวกับ เอาเงิน13ล้านไปซื้อรถเบนซ์ รุ่นไหนไม่ต้องแล้วกันหลอกเอาเงิน13ล้านไปซื้อรถเบนซ์ นะครับนะอันนี้คือกรรมที่2เข้าใจ นะครับไปโกหก นะครับว่ารถเบนซ์ราคาเท่านั้นเท่านี้แต่ถึงเวลาปรากฏราคาน้อยกว่านะครับอันนี้ก็ ฉ้อโกงกรรมที่2นะฟังชัดๆนะครับพี่น้องครับพี่น้องจะได้รู้ข่าวอันนี้ข่าวจากนะสำนวนข่าวจากทนายความผู้ต้องหาไม่ใช่ข่าวจากสื่อ นะข่าวจากสื่อมันก็เป็นอีกแบบอันนี้ข่าวจาก ทนายความของผู้ต้องหาเลยที่เขาแจ้งข้อกล่าวหานะครับตำรวจนะ กรรมสุดท้าย ทนายตั้มถูกกล่าวหาว่า หลอกลวงเงินจำนวน9ล้านบาทจากพี่อ้อยเพื่อเอาไปใช้ในการออกแบบ อาคาร ระบบประปาไฟฟ้า ตกแต่งภายใน นะครับ งานระบบต่างๆรวม9ล้านบาท ชัดเจนนะ โดนกล่าวหาฉ้อโกงทั้งหมด3นะฮะพี่น้องเข้าใจ นะครับนะ อันแรกหลอกเงิน71ล้านอันที่2ลอตเตอรี่อันที่2นะครับรถเบนซ์13ล้านอันที่3ออกแบบ9ล้าน แค่นี้ครับคือข้อหาทั้งหมด3ข้อหา นะครับเรื่องฉ้อโกงนะครับมีแค่นี้ฮะ ประเด็นต่อไป ทำไมถึงโดนฟอกเงิน นะครับนะ ทำไมถึงโดนฟอกเงินผมได้ถามทนายของทนายตั้มแล้วก็คือหนึ่ง ได้เงิน71ล้านมาไม่ได้เอาไปลงทุนลอตเตอรี่ออนไลน์ นะครับ แต่เอาเงินไปซื้อบ้าน นะครับอันที่สอง รถเบนซ์13ล้านราคาไม่ถึง เหมือนทำนองไปโกหกเขาว่าลดราคาเท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆราคาต่ำกว่า แล้วก็เอาเงินส่วนต่างไปฉ้อโกง นะครับนะอันสุดท้ายเงินออกแบบ เอาตังไปแล้ว นะปรากฏว่า ราคาการออกแบบอะไรต่างไม่ถึงขนาดนั้นก็ฉ้อโกงมีแค่นี้ครับ นะ และที่ถามว่า39ล้านสแกมเมอร์นะแคชเชียร์เช็ค ยังไม่มีการแจ้งความนะครับยังไม่มีการแจ้งความใดๆผมก็เข้าใจผิด ฟังจากแหล่งข่าวตำรวจบอกเฮ้ยพี่เดหลักฐานมัดแน่นอะไรต่างๆเรื่อง39ล้านปรากฏยังไม่ได้มีการแจ้งความเลย นะครับตามที่เป็นข่าวไปมีคนโทรมาแจ้งนะครับอันนี้คือ จากปากคำของทนายความผู้ต้องหาเลยนะครับที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวานนี้ก็สรุปแล้วประมาณนี้ คำถามต่อไปทำไมเมียของทนายตั้ม นะครับเมียของทนายตั้มจึงถูกแจ้งข้อหาฟอกเงินนะครับผมได้ถามเขานะครับ ผมได้ถามเขาเขาแจ้งว่า นะครับ ทนายความผู้ต้องหาแจ้งว่า เหตุที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา เมียทนายตั้มในข้อหา สมคบกันฟอกเงินตั้งแต่2คนขึ้นไป นะครับร่วมกันฟอกเงิน เหตุผลคือผมถามแล้วพนักงานสอบสวนแจ้งว่าเงินที่นายตั้มได้มาจากการฉ้อโกงเอาเงินไปให้เมียซื้อบ้าน นะครับ โดยมี เช็ค2ฉบับ ฉบับหนึ่งรู้สึกจะเป็นมัดจำหรือไงอีกฉบับหนึ่งก็ไปจ่ายค่าบ้าน นะครับเงินส่วนที่เหลือฝากไว้ในธนาคารนะครับเพราะหลังจาก นะจ่ายเงินมัดจำ ถ้ามัดจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะ500,000หรือไงส่วนที่เหลือก็อีกส่วนหนึ่งจ่ายเงินค่าบ้าน ประมาณสัก40หรืออะไรประมาณนี้ใส่10 ล้านนะครับหลังจากนั้น เอาบ้านไปใส่ชื่อเมีย เพราะนั้น เท่ากับว่าเมีย เอาเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงไปซื้อบ้านเมียจึงโดนข้อหา ฟอกเงิน เหตุที่โดนข้อหาสมคบฟอกเงินเพราะสองคนผัวเมียร่วมกันวางแผนเพื่อจะเอาเงินของพี่อ้อยมาซื้อบ้านไม่ได้เอาไปทำลอตเตอรี่ ดังนั้นเมียจึงถูกข้อหาร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปฟอกเงินแค่นี้จบ ชัดเจนนะนี่คือการให้ความรู้ว่า นะแต่ละคน มีพฤติการในการกระทำความผิดอย่างไร คำถามต่อไปว่าในการแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนกองปราบปราม นะครับ มีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยนะครับ พี่เดย์ยังให้ความรู้เป็นปกติเหมือนเดิม นะครับนะขอให้เชื่อมั่นในพี่เดย์ว่าเป็นคนที่ให้ความรู้และมีข้อมูลลึกผมมีข้อมูลลึกทั้งฝ่าย ตำรวจและก็ฝ่ายผู้ต้องหาครบผมจะเล่าให้ฟังหมด นะพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์วันหนึ่งอาจจะต้องเป็นผู้เสียหายอาจจะต้องเป็นผู้ต้องหาก็ฟังพี่เดย์ไว้เพราะพี่เดย์นี่แม่งของแท้ของจริง นะครับมีอะไรนี่ตรงไปตรงมานะครับยืนอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะอะไรตรงไปตรงมาและไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นพี่เดย์รอดตลอดเวลา มาบางคนบอกห่วงพี่เดย์จังอย่าห่วงฉัน FC ทุกคนไม่ต้องห่วงพี่เดย์นะครับพี่เดย์ตัวรอดไม่ว่าใครจะทะเลาะกับใครยังไง ทัวร์จะลงไม่ลงนะไม่ต้องห่วงพี่เดย์พี่เดย์ตัวรอด เพราะพี่เดย์ไม่มีปัญหาเรื่องเงินไม่มีปัญหาเรื่องโกง ไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยโกงธนาคาร นะไม่เคยติดคุกติดตารางเพราะคดีทุจริตคอร์รัปชันไม่เคยโกงไม่เคยติดคุก เรื่องคดีทุจริตนะไม่มีเลย นะครับขอให้สบายใจไม่ต้องมาห่วงทนายเดชานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาแฉอะไรผมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงและใครก็แล้วแต่ที่เป็นสื่อมวลชนหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าพบว่ามีการหมิ่นประมาทผมฟ้องทุกคดี ไม่ว่าจะใหญ่จากไหน เป็นผู้มีอิทธิพลในวงการสื่อหรืออะไรต่าง ฟ้องทุกคดี นะครับประกาศแล้วนะครับใครที่พาดพิงผมนะครับผมฟ้องทุกคดีครับ นะไม่ว่าคุณจะใหญ่โตมโหฬาร นะครับรุ่นใหญ่รุ่นอะไรต่างๆถ้าพาดพิงผมเสียหายฟ้องหมด นะแล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะเหนื่อยนะผมมอบอำนาจให้ทนายความผมหมดแล้วเมื่อเช้าเซ็นหนังสือมอบอำนาจไปทั้งหมด10 คดีแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มาพาดพิงผมด่าผม ดำเนินคดีหมดไม่ว่าจะใหญ่จากไหนรุ่นใหญ่รุ่นอะไร นะ กินข้าวหรือกินไวน์กินอะไรต่างผมฟ้องหมด เตือนกันก่อนนะเตือนก่อนนะครับเพราะฉะนั้น นะแล้วใครจะทำอะไรผมจะร้องเรียนจะแฉนี่เต็มที่เลยนะ ผมไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าผมไม่มีอะไรให้แฉ ไม่เคยตกทรัพย์ไม่เคยวิ่งคดีไม่เคยอะไรต่างๆผมไม่กลัว และใครจะมาวัดกับผมก็เต็มที่เลยเพราะพี่เดย์อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นคนตรงไปตรงมา เราอาจจะมี กลับคำบ้างอะไรบ้างถ้าข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนหลักฐานเปลี่ยนก็ว่าไป นะเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจพี่เดย์ผมไปต่างจังหวัดก็ นะทุกคนก็ยังเข้ามาถ่ายรูปอะไรเหมือนเดิมทุกคนรักพี่เดย์เหมือนเดิมการสอนหนังสือผมก็ยังเป็นอาจารย์เหมือนเดิมเป็นวิทยากรเหมือนเดิม เครดิตบารมีของผมทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรนั่นนะและไม่มีใครทำให้เราเสื่อมได้นอกจากเราทำตัวเองเสื่อม นะแล้วก็การใช้ชีวิตของผมในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะที่กำลังจัดรายการเนี่ยเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ทนาย บางคนบอกเป็นทนายต้องไปว่าความที่ศาลก็ขณะที่ผมจัดรายการนี่ผมไม่เป็นทนายทนายก็ต้องใส่สูทใส่เสื้ออย่างนี้ได้ไงนะเขาเรียกว่าเป็นนักจัดรายการเป็นสื่อโซเชียล เป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับนะใครเข้ามาแล้วรู้สึกลำบากใจไม่อยากฟังพี่เดก็เลื่อนผ่าน นะแต่ถ้าอยากฟังนะพี่เดให้ความรู้อธิบายต่างๆนะถ้าชอบลีลาพี่เดชอบสติปัญญาความรู้ก็ฟังไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเราไม่ว่ากัน นะครับก็ฝากแอดมินนะครับอันไหนถ้อยคำที่มันไม่สุภาพก็ช่วยลบแต่ถ้าหยาบมากลบแล้วยังมาอีกก็บล็อกไปก็จบเพราะว่าเรา นะครับต่างคนต่างมีเสรีภาพ อะไรที่มันกระทบกระเทือนเสรีภาพเรามาก แอดมินก็ช่วยดำเนินการบล็อกไปแค่นั้นเองจบนะครับชัดนะ